เรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้มีผู้เสียหายอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้หญิงนะคะ บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งปล่อยคลิปลับว่อนโซเชียลเลยนะคะ ล่าสุดทางตำรวจสภ.วังน้อยอยุธยา รวบได้แล้วที่ห้องพักค่ะ และเจ้าตัวก็สารภาพก่อนที่จะถูกแจ้งข้อหา ก็คือข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ ผู้เสียหายคนนี้เนี่ยชื่อนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ เป็นสาวโรงงาน เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.วังน้อยค่ะ บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะรู้จักกัน แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กัน จากนั้นเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าจะเก็บเอาไว้ดูเท่านั้น แล้วจากนั้นผู้ชายคนนี้เนี่ยปล่อยคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์ว่อนโซเชียล แล้วมีเพื่อนมาบอกนะคะ เธอก็อับอายกินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็ได้ต่อว่าขอร้องให้ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยลบคลิปออก แต่ปรากฏว่าถูกขู่ฟ้องถ้าเกิดไปแจ้งความค่ะ
คือเขาติดตามเรามานานแล้วแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะพี่เหมือนเขาแบบอยากเจอหนูอะไรอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเรื่องกลุ่มลับเนี่ยหนูยอมรับว่าหนูทำจริง
อา
แต่มันเป็นกลุ่มเฉพาะของหนู
เขาไปเผยแพร่งั้นหนูก็ไม่ยอมยังไงหนูก็ไม่ยอม แล้วเขาก่อนที่ จะคุยกันจะเคลียร์กันเขาก็ขู่บอกว่าให้หนูลบถ้าหนูไม่ลบ เขาบอกว่าอย่าบอกนะอย่าหาว่าไม่บอกนะอะไรประมาณนี้ที่หนูไปโพสต์ในทวิตเตอร์ก็คือหลังจากที่เขาเอาคลิปหนูไปลงก็หนูก็ยอมรับว่าหนูก็พูดหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะกลัวคลิปไปขายกลัวแบบว่าไปแอบหลอกนัดคนอื่นแล้วก็แบบเพื่อที่ให้เขาโอนตังมาแล้วแบบว่าโกหกว่าเป็นหนูอะไรประมาณเนี้ยอันเดียวเรา
อาๆเออ อันนั้นคือเจตนาของเรา
ใช่ก็รู้อยู่ระดับหนึ่งว่าเขาทำกลุ่มทำอะไรของเขารถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีร้านเงี้ยคนรู้จักเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งหนูขี่รถกลับบ้านแล้วเขาจะมาทำอะไรหนูปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะล่าสุดนี่ตำรวจชุดสืบสวนสามารถติดตามจับกุมตัวนายวิเศษชัย ขอสงวนนามสกุลนะคะ อายุ 32 ปี จับกุมได้แล้วที่ห้องพักที่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็คุมตัวมาสอบสวนค่ะ ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยให้การยอมรับบอกว่าเป็นผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่มีการเผยแพร่คลิปจริง ส่วนผู้กำกับสภ.วังน้อยพันตำรวจเอกสมเจตแม้นบุตรก็บอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบผู้เสียหายเพิ่มเติมนะคะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน LINE และ Twitter เพื่อจะยืนยันตัวตนของชายหนุ่มที่มีการนำคลิปไปเผยแพร่ผ่านระบบคอมพิวเตอร์จนทราบชื่อแล้วก็ผู้เสียหายยืนยันตัวตนเบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาก็คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำข้อมูลอันลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะก่อนที่จะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะส่วนผู้เสียหายนางสาวเอเนี่ยบอกว่าตอนนี้ดีใจแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เร่งรัดคดีแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ซึ่งก็อยากจะฝากถึงคนที่มีการแชร์คลิป หรือว่าเก็บคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยขอให้ลบนะคะ อย่าไปแชร์คลิปเด็ดขาดค่ะ ส่วนเธอเนี่ยยอมรับว่ามีการเปิดรับสมาชิกเข้ากลุ่มลับ ซึ่งเป็นการโชว์ภาพเซ็กซี่ของตัวเอง เพื่อจะหารายได้พิเศษมาใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็เลี้ยงดูลูกนะคะ ส่วนในกลุ่มเนี่ยเป็นการพูดคุยเท่านั้น ไม่ได้มีการเผยแพร่อะไรออกไปนอกกลุ่มเลย ขณะที่ตำรวจได้โพสต์ความคืบหน้าคดี ลงในเพจของโรงพักวังน้อยนะคะ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกหลอกไปมีเซ็กแล้วก็ถูกแบล็กเมลคล้ายกับสาวโรงงานเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรม ซึ่งทางแอดมินเนี่ยได้ตอบให้หญิงสาวคนนี้นำหลักฐานมาพบกับเจ้าหน้าที่ จะได้ติดตามผู้โพสต์มาดำเนินคดีค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ